สวัสดีครับ เรามาลงรายละเอียดสถานการณ์ล่าสุดในอาณาจักรแวร์ซายน์กันนะครับ ตอนนี้เรื่องอาหารนี่ ตึงเครียดมากเลย
ใช่ค่ะ บริษัทการค้าใหญ่ ๆ นี่ กักตุนของขึ้นราคาธัญพืชกันใหญ่เลยนะคะ
แต่ที่น่าแปลกใจคือ ตระกูลแวร์ซายน์กลับ กล้านำธัญพืชล็อตใหญ่ออกมาขายสวนกระแสเลยนะครับทำให้ราคามันเริ่มทรงตัวได้บ้าง
ซึ่งเบื้องหลังจริง ๆ ก็คือเจ้าไห่นั่นเองค่ะ ที่เขาแอบส่งข้าวโพดปริมาณมหาศาลหลายแสนชั่งเลย มาช่วยตระกูลแวร์ซาย
อ๋อครับ แล้วที่น่าสนใจคือข้าวโพดนี่ไม่ใช่แบบเมล็ดพันธุ์ธรรมดาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เลย เขาแปรรูปเบื้องต้นมาแล้วนะคะ เป็นสิ่งที่เรียกว่าข้าวโพดหยุก คือทำให้มันเอาไปปลูกต่อไม่ได้ค่ะ เหมือนกับว่าป้องกันคนอื่นเอาไปขยายพันธุ์ต่อนั่นเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นการรักษาความลับเรื่องข้าวโพดชนิดพิเศษของตัวเองไว้
ถูกต้องค่ะ ผลก็คือ ราคาอาหารในอาณาจักรก็เริ่มนิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าสงครามอาหารจริง ๆ มันก็เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเอง
ครับ แล้วตอนนี้เหมือนเทือกเขาล็อกกี้ก็กลายเป็น จุดยุทธศาสตร์สำคัญในการขนส่งธัญพืชไปเลย
ใช่ค่ะ มีการลำเลียงธัญพืชเข้ามาตลอด ตอนนี้เปลี่ยนเป็นข้าวไผ่แล้วนะคะ ปริมาณก็วันละหลายแสนชั่งเหมือนเดิม
โอ้โห เยอะมากนะครับ บริเวณตีนเขานี่เขาบอกว่าตอนเนี้ยเหมือนเมืองเล็ก ๆ เมืองหนึ่งเลย เต็มไปด้วยทาส
ทาสพวกนี้ก็คือย้ายมาจากทุ่งราบอีกานะคะ มาทำหน้าที่ขนย้ายธัญพืชโดยเฉพาะเลย
แล้วเจ้าไห่เขาปิดบังเรื่องนี้ยังไงครับ เรื่องที่มาของธัญพืชพวกนี้
คือเขาก็ใช้วิธีสร้างหมอกสีดำปกคลุมพื้นที่บริเวณตีนเขาฝั่งตะวันตกไว้อะค่ะ แล้วก็ประกาศเป็นเขตห้ามเข้าเลย
อ๋อ ทำให้คนของตระกูลแวร์ซายหรือคนอื่นๆเนี่ยมองไม่เห็นว่าจริง ๆ แล้วของมันมาจากไหน
ใช่ค่ะ เขาก็เลยเดากันไปต่างๆ นานาว่าอาจจะมีเส้นทางลับ หรือว่าใช้พวกอุปกรณ์เก็บของมิติอะไรแบบนั้นในการขนส่ง
ครับผม ขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งที่ทุ่งราบอีกา สถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ที่นั่นผลผลิตข้าวสาลีเป็นล้านล้านเอเคอร์เลยนะคะ โดนแมลงทำลายไปหมดแล้ว ซึ่งแมลงนี่ก็คือเจ้าไห่ปล่อยไปเองก่อนหน้านี้
และตอนนี้เหมือนแมลงมันเริ่มขยายวงไปกินอย่างอื่นแล้วด้วย
ถูกต้องค่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมตระกูลแวร์ไซต้องย้ายทาสจากที่นั่น มาทำงานขนส่งธัญพืชที่เทือกเขาล็อกกี้แทน เพราะที่นู่นไม่มีอะไรให้ทำแล้ว แล้วก็ยังไม่กล้ากลับไปเพาะปลูกใหม่ด้วย กลัวแมลงจะกลับมาอีก
ครับ เข้าใจเลย ทีนี้เปลี่ยนเรื่องมาที่อีกคนสำคัญบ้าง กริม คนสนิทของเจ้าไห่ เขากำลังมีภารกิจส่วนตัว
อืม ใช่ค่ะ กริมกำลังจะเดินทางไปเมืองคาซ่า เพื่อไปจัดการเรื่องถอนหมั้นกับคู่หมั้นจากตระกูลแวร์ซาย
เรื่องนี้ก็น่ากังวลอยู่นะครับ เพราะตระกูลแวร์ไซตอนนี้ก็สถานการณ์ไม่ค่อยดี อาจจะสร้างปัญหาให้กริมได้
ใช่ค่ะ เจ้าไห่เองก็กังวลเรื่องความปลอดภัยเหมือนกัน ตอนแรกก็เสนอให้เมอร์ลินไปด้วยนะคะ
อ๋อ ให้เมอร์ลินไปด้วย แต่กริมปฏิเสธ
ค่ะ กริมบอกว่าถ้าเมอร์ลินไปด้วยเนี่ยอาจจะทำให้ตระกูลแวร์ซายสงสัยได้ว่าทำไมต้องมีการคุ้มกันแน่นหนาขนาดนั้น
ครับ แล้วสุดท้ายเจ้าไห่แก้ปัญหายังไงครับ เรื่องความปลอดภัย
ก็เลยตัดสินใจส่งกลุ่มนักฆ่าเงาเย่หวูหญิงนะคะให้ติดตามไปแบบลับๆ คอยดูแลอยู่ห่าง
เย่วูหญิง กลุ่มนักฆ่าฝีมือดีของเจ้าไห่
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมอบคทาวิญญาณร้ายให้กริมติดตัวไปด้วย
คาถาวิญญาณร้าย อันนี้มีไว้ทำไมครับ
หลักๆ ก็คือให้เจ้าไห่สามารถติดตามตำแหน่งของกลิมได้ตลอดเวลานะคะ แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันจริง ๆ ก็สามารถดึงตัวกลิมกลับมาที่มิติฟาร์มได้ทันที
อ๋อ เป็นเหมือนเครื่องติดตาม แล้วก็ประตูฉุกเฉินส่วนตัว
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็อาจจะมีประโยชน์ในอนาคตด้วย คืออาจจะใช้คทาเนี้ยเป็นจุดเชื่อมต่อในการสร้างประตู teleport ที่เมืองคัสซาเพื่อขนส่งธัญพืชไปที่นั่นโดยตรงเลยก็ได้
โอ้คิดการไกลเหมือนกันนะครับ แล้วตัวกริมเองจริง ๆ ฝีมือก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนี่ครับ
ใช่ค่ะ กลิมเป็นนักรบระดับ 8 ขั้นสูงแล้วนะคะ มีฉายาว่านักรบวายุวิญญาณ แล้วก็มีดาบคู่ใจคือดาบวายุวิญญาณด้วย ฝีมือเก่งกาจมากคนหนึ่งเลย
ครับ สรุปแล้วสถานการณ์ตอนนี้มันก็ซับซ้อนหลายชั้นเลยนะครับ ทั้งเรื่องสงครามอาหารที่ยังดำเนินอยู่ การที่ต้องพึ่งความช่วยเหลือแบบลับๆ จากเจ้าไห่ แล้วก็ยังมีภารกิจส่วนตัวของกริม เรื่องถอนหมั้นอีก ที่มันดูละเอียดอ่อนมาก
จริงค่ะ คือมองเผินๆเนี่ยสถานการณ์อาหารในอาณาจักรแวร์ไซอาจจะดูเหมือนเริ่มคลี่คลาย มีเสถียรภาพมากขึ้น แต่จริงๆ แล้วมันก็ตั้งอยู่บนความช่วยเหลือที่ค่อนข้างเปราะบางนะคะ เพราะมันเป็นความลับ
ๆ ครับ ถ้าความลับนี้แตกหรือเจ้าไห่หยุดช่วยขึ้นมานี่ แย่เลย
ใช่ค่ะ ขณะเดียวกันภารกิจของกริมที่เมืองคาซาก็ถือว่ามีความเสี่ยงสูงมาก ซึ่งผลลัพธ์จากการไปครั้งนี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อดุลอำนาจ หรืออาจจะทำให้ความขัดแย้งมันบานปลายไปมากกว่าเดิมก็ได้ค่ะ ต้องรอดูต่อไปจริง ๆ